สวัสดีค่ะทุกคนครึ่งปีหลังมาเนี่ยนะคะ มีน้ำหอมออกมาใหม่เยอะมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าตามกันไม่ทันเลย แต่ว่าหลักๆเนี่ยปูจะตามเฉพาะตัวที่เป็นตัวที่ชอบนั่นเองค่ะ เพราะว่าเน้นๆเนี่ยก็คือจะไปอ่านในโน้ตมาก่อนว่าในโน้ตเนี่ยเราชอบไหมนะคะ กลิ่นนี้แบรนด์นี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นกลิ่นที่ชอบนะคะ ปูก็จะต้องมีความได้ลอง แล้วก็พอรู้ว่า Burberry Goddess ออกมาที่เป็นปี 2024 เนี่ยนะคะ เป็น Burberry Goddess Intense เนี่ยนะคะ ก็ต้องมีความได้ลองค่ะ เพราะว่าปูมีตัวต้นฉบับอยู่แล้วจากปี 2023 จึงอยากจะได้นำมาเทียบกลิ่นกันค่ะว่ากลิ่นเขาจะออกมาคล้ายกันไหมหรืออะไรประมาณไหนนะคะ เพราะปูรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยหลักๆเนี่ยในตัวที่เป็นของปี 2023 เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แบบเป็นโทนกูมองก็คือเป็นโทนแบบว่าเน้นมาแบบเป็นของโน้ตที่เป็นวานิลาโดยเฉพาะ แต่พอมาปี 2024 เนี่ยมันมีความชัดเจนในกลิ่นแต่ละกลิ่นของโน้ตขึ้นมาแบบอย่างชัดเจนเลยค่ะ เดี๋ยวปูจะมาเล่านะคะในรายละเอียด แล้วก็ในความที่เป็นกลิ่นหอมของกลิ่นใหม่ล่าสุด Burberry Goddess Intense 2024 นี้ค่ะ ก็จะให้ดู packaging ก่อนค่ะ packaging เนี่ยคือมีความเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งปี 2023 แล้วก็ 2024 อันนี้ก็จะเป็นปี 2023 ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของปี 2024 ซึ่ง packaging เนี่ยเหมือนกันนะคะ ทั้งตัวต้นฉบับที่เป็น Burberry Goddess แล้วก็ Burberry Goddess Intense ก็ packaging ก็เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือเป็นความที่สีเนี่ยของ Burberry Goddess Intense เนี่ยจะเห็นได้ว่าสีเขาเข้มขึ้นมากกว่า แล้วก็ในส่วนที่เป็น Burberry Goddess ที่ 2023 เนี่ยก็จะมีสีที่อ่อนกว่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูจะมาลงในโน้ตนะคะ ว่าในโน้ตของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับปี 2024 นะคะ แล้วก็จะไปไล่ดูในโน้ตของปี 2023 เพื่อให้เห็นความแตกต่างของโน้ตนะคะ ว่าในโน้ตของปี 2023 เนี่ยเขาเป็นยังไงค่ะ เพราะปูรู้สึกว่าของ Burberry Goddess Intense 2024 เนี่ยในโน้ตของน้ำหอมแต่ละตัวเนี่ยนะคะ เขาจะมีความชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของโน้ตของน้ำหอมนะคะ Burberry Goddess Intense 2024 ใน Top Note เนี่ยก็จะเป็น Lavender แล้วก็ Middle Note เนี่ยก็จะเป็น Vanilla Caviar Vanilla Absolute แล้วก็จะเป็น Vanilla Bourbon นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วน Base Note เนี่ยก็จะเป็น Patchouli หรือว่าพิมเสน โอเค ปูจะมาเล่านะคะว่าในกลิ่นที่เป็น Intense เนี่ยนะคะของปี 2024 เนี่ยกลิ่นที่เขาชัดเจนขึ้นก็คือในเรื่องของที่เป็น Top Note เพราะว่าคือพอฉีดในช่วงแรกเนี่ยคือปูได้กลิ่นเลยของความเป็นลาเวนเดอร์คือแบบลาเวนเดอร์เลยค่ะ คือในช่วงแรกวินาทีแรกที่ฉีดมานะคะ เป็นลาเวนเดอร์เลย แล้วก็พอผ่านมานะคะ ก็จะเป็นไปต่อในเรื่องของความเป็นสดชื่น แล้วก็รู้สึกเย็นๆของความเป็น patchouli หรือว่าพิมเสน แล้วพอ dry down ไปแล้วเนี่ยจะไล่มาอยู่ที่ในส่วนของที่เป็น middle note ในเรื่องของความเป็นวานิลาทั้ง 3 ตัวก็คือเป็นวานิลาคาเวียร์วานิลา Absolute แล้วก็ Bourbon Vanilla นั่นเองค่ะ เพราะว่าคือในส่วนตัวปูเนี่ยสัมผัสได้เลยในตอนแรกพอปูได้ใช้เนี่ยในส่วนของ Burberry Goddess Intense 2024 เนี่ยคือแบบเฮ้ยลาเวนเดอร์ขึ้นมาอย่างชัดเลยนะคะ ในส่วน top note แล้วพอในส่วนกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบ มาความเป็นแบบว่าเฮ้ยมันสดชื่นแล้วมันก็เย็นๆสัมผัสได้ถึงความเป็นพิมเสนเย็นๆเบาๆหอมๆสดชื่นแล้วก็พอ dry down ไปแล้วคือวานิลามันชัดเจนมากๆพอฉีดที่ผิวเนี่ยก็ดมตลอดนะคะตลอดวันก็คือเป็นวานิลานั่นเองค่ะ และผู้ปรุงน้ำหอมนะคะหรือว่า perfumer เนี่ยก็คือคุณอมองดีนเคลกมารีนั่นเองค่ะอย่างที่ปูได้บอกไปนะคะกลิ่นของเขาที่เป็น Intense เนี่ยจะมีความชัดเจนขึ้นมากกว่าในส่วนของปี 2023 ที่เป็น Burberry Goddess ต้นฉบับนั่นเองค่ะเดี๋ยวปูจะมาไล่นะคะในส่วนที่เป็นโน้ตของปี 2023 เพราะว่าในของปี 2023 เนี่ยนะคะก็คือเนี่ยค่ะปูก็ใช้ฉีดหมดไปแล้วนะคะคือในปี 2023 เนี่ยนะคะเขาจะมีความ smooth แล้วก็ smooth ของความเป็น คือแบบไม่มีความเป็นแบบว่าลาเวนเดอร์ตะโกนออกมาหรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าตะโกนออกมาเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าพอมาในปี 2024 เนี่ยคือในช่วงแรกเนี่ยมีความตะโกนของลาเวนเดอร์ออกมาบ้างแต่ว่าไม่ได้หนักอะไรนะคะเพราะว่าคือปูรู้สึกว่าถ้ามันหนักเนี่ยปูก็คงอาจจะไม่กล้าใช้เยอะอะไรประมาณนี้เพราะว่าปูไม่ได้เป็นสายลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยนะคะปูเป็นสาย gourmand ปูก็ชอบความที่เป็นวานิลาอยู่แล้วแต่พอคือในปี 2023 เนี่ยคือเขามีความ smooth แล้วก็ในความที่เป็นวานิลาอย่างชัดเจนมากๆแล้วก็รู้สึกอบอุ่นไปด้วยแต่ว่าพอในปี 2024 เนี่ยค่ะก็คือมีความแบบมันอาจจะเพิ่มความเป็นให้ความเป็นกลิ่นของโน้ตต่างๆได้อย่างชัดเจนขึ้นโอเคเดี๋ยวปูจะมาไล่ในโน้ตของปี 2023 เพื่อจะเทียบความแตกต่างนะคะว่าในโน้ตของปี 2023 เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเขามีความ smooth มากๆเลยค่ะสำหรับกลิ่นของต้นฉบับของปี 2023 Burberry Goddess นั่นเองค่ะ ในส่วนของโน้ตของปี 2023 เนี่ยนะคะ top note เนี่ยก็จะเป็นวานิลา ลาเวนเดอร์ โกโก้ แล้วก็ gingembre แล้วก็ middle note เนี่ยก็จะเป็นคาเวียร์วานิลา แล้วก็ base note เนี่ยก็จะเป็นวานิลา absolute ค่ะ ซึ่งในส่วนที่เป็นต้นฉบับเนี่ยเขาก็จะเอาตัวที่เป็นโน้ตของวานิลาเนี่ยมาใส่อยู่ใน middle note แล้วก็ base note ใช่ไหมคะ แต่ว่าในตัวที่เป็นตัวที่เป็น Intense เนี่ยนะคะของปี 2024 เนี่ยเขาก็จะเอาวานิลามาอยู่ใน middle note เรียงกันเลย 3 ตัวก็คือเป็นวานิลาบูบงวานิลาคาเวียร์แล้วก็วานิลา absolute ดังนั้นเนี่ยคือพอในช่วงที่เป็น dry down ไปในส่วนของเป็น Intense เนี่ยเขาถึงเป็นวานิลาที่แบบว่าจะอยู่ติดกับตัวเรานั่นเองค่ะอยู่เป็นความหอมของโทน gourmand ที่เป็นวานิลานั่นเองค่ะแต่ว่าในส่วนของลาเวนเดอร์เนี่ยก็จะชัดเจนขึ้นนะคะในช่วงแรกที่เราฉีดแล้วก็คือเราก็จะมีความเย็นสดชื่นจากตัวที่เป็น patchouli หรือว่าพิมเสนนั่นเองค่ะ และทั้ง Burberry Goddess ของปี 2023 แล้วก็ Burberry Goddess Intense 2024 ก็มีความหอมที่ละมุนนะคะ ที่สำหรับใครที่เป็นสาวกกูมองนะคะ ที่ love ในความเป็นกูมองหอมอร่อยละมุนของวานิลาเนี่ยปูรู้สึกว่ามันต้องมีความได้ลองเพราะว่าอย่างที่ปูได้บอกไปนะคะในรายละเอียดต่างๆ พอฉีดในช่วงแรกเนี่ยความเป็นลาเวนเดอร์มันชัดเจนขึ้นมามาก แต่ว่าตัวที่เป็นต้นฉบับเนี่ยลาเวนเดอร์เราจะไม่ค่อยสัมผัสได้เท่าไหร่ แต่ว่าพอมาเป็นกลิ่นที่เป็น intense เนี่ยชัดเจนแล้วก็จะชัดเจนในส่วนที่เป็น base note ที่เป็น patchouli นั่นเองค่ะ แต่ว่ามีความหอมละมุนทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่าปูเป็นสายวานิลาแล้วก็จะมีความหอมละมุนสดชื่นมากขึ้น แล้วก็มีความเย็นๆมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นสาวกน้ำหอมนะคะ ต้องมีความได้ลองค่ะสำหรับ Burberry Goddess Intense 2024 นี้ค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่หอมละมุนเช่นเดิมค่ะ แล้วก็ในส่วนของสนนราคานะคะ อันนี้ก็อยู่ในปริมาณที่ 30 ml แล้วก็ราคาประมาณ 50 ยูโรนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสาวกของ Burberry นะคะ ต้องมีความได้ลอง Burberry Goddess Intense 2024 นี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาใน packaging ที่เหมือนกับที่ของปี 2023 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ก็นั่นแหละ ก็มีความหอมละมุนนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าคือใครเป็นสาวกน้ำหอมเนี่ยต้องมีความได้ลองของ Burberry Goddess Intense 2024 นี้ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ